วันนี้พร้อมแล้วนะครับสำหรับการเตรียมความพร้อมของการเปิดงานเทศกาลศิลปะร่วมสมัยนานาชาติหรือ Thailand Biennale Chiang Rai นะครับซึ่งจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกือบ ห้า เดือนเต็มนะครับสำหรับเทศกาลศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ ซึ่งเราจัดติดต่อกันมาแล้ว สอง ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สาม นะครับเพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพด้านศิลปะโดยเฉพาะศิลปะร่วมสมัยที่ประเทศไทยเรามีทั้งศิลปินผลงานชิ้นเอกนะครับรวมถึงประสบการณ์ในการส่งศิลปินและผลงานไปร่วมงานบีนาเล่ในต่างต่างประเทศนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวในเชิงศิลปะวัฒนธรรมและแสดงเห็นถึงความพร้อมของเมืองศิลปะอย่างจังหวัดเชียงรายได้เชิญศิลปินนานาชาตินะครับมาถึง สามสิบเก้า ท่านรวมศิลปินไทยอีก ยี่สิบเอ็ด ท่านนะครับรวมแล้ว หกสิบ ท่านทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประเทศนะครับแล้วก็ผลงานนั้นก็จะมีการติดตั้งถาวรนะครับในจุดต่างๆในจังหวัดเชียงรายถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่อยากเชิญชวนให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาชม Thailand Biennale เชียงรายแล้วก็จัดขึ้นในช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นด้วยนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่เดินทางมาชมงานศิลปะและท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจสร้างแรงบันดาลใจต่อไปเรื่องงานศิลปะด้วยนะครับ